สวัสดีค่ะ มานะจ๊ะ มาเล่นหิมะเมื่อกี้เน็ตหลุดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอกับพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกาจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณมากมายเลยจ้า ตอนนี้ก็หิมะตกโปรยปรายนะจ๊ะ พี่อรวีก็กำลังจะเอา เดี๋ยวพี่จะไปตั้งกล้องมุมนู้นนะคะ เพราะว่าให้เพื่อนๆได้เห็นมุมกว้างหน่อยนะคะ พี่อรวีกำลังจะไปกวาดหิมะออกจากรถนะจ๊ะ หิมะหนามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มานะจ๊ะทุกคนจ๋า ตอนนี้พี่อรวีก็อยู่บริเวณหน้าบ้านจ้ะ แล้วก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมหิมะด้วยกันนะคะ ใครว่างก็เชิญนะคะ เข้ามาพูดคุยกันกับพี่หนิงได้นะ ตอนนี้พี่หนิงก็กำลังจะไปกวาดหิมะนะคะ เมื่อกี้เน็ตหลุดจ้ะ เน็ตหลุดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เน็ตหลุดจ้ะ ขอบคุณนะคะ มามาค่ะ เข้ามา หนาวมากนะคะ หนาวหนาวจ้ะ เข้ามานะคะ เข้ามาพูดคุยกันนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่หนิงจะพาเพื่อนๆไปกวาดหิมะจ้ะ กวาดหิมะด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศหิมะตกนะคะ ตอนนี้ที่นี่อเมริกาจ้า มานะคะเพื่อนๆ นี่จะพาเพื่อนๆลุยหิมะเลยนะจ๊ะ มาดูว่าตอนนี้บรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะคะ สนุกสนานแค่ไหนนะจ๊ะ <laughs> พี่หนิงพาเพื่อนๆเห็นไหม ได้ชมบรรยากาศหิมะตกไปด้วยนะจ๊ะ มามาเพื่อนๆมานะคะ มาคุยกันนะจ๊ะ มาคุยกันจ้ะ มาคุยกัน หิมะเยอะแยะเลยนะจ๊ะวันนี้ พี่อรวีกำลังเอาหิมะออกจากรถนะจ๊ะ จะย้ายรถเข้าไปในโรงรถนะจ๊ะ นี่หิมะหนามากๆค่ะ หนามากเลย หิมะหนามากเพื่อนๆนะหิมะหนามากๆเลยจ้ะ หิมะหนามากจ้ะทุกคนจ๋า เห็นไหม เห็นพี่อรวีไหมจ๊ะ <laughs> หิมะหนามากเพื่อนๆ มาชมกันใกล้ๆเนาะ มันไกลเกินไป แต่มาหิมะมันตกอะสิ พอหิมะตกมันก็จะไม่เห็นพี่อรวีนะคะ พี่ก็ไม่ได้ใส่ AirPods ด้วยนะ เพราะว่ากลัวมันจะหลุด เวลาที่เราเดินในหิมะนะคะ กลัวมันหลุดอะค่ะ นะเพื่อนๆ กลัวมันหลุด กลัวมันหลุดนะจ๊ะ หิมะตก หิมะตก ดูใกล้ๆไหม อยากให้ทุกคนเห็นน่ะ เดี๋ยวค่อยมาตั้งมุมอีกก็ได้นะจ๊ะ คือความหนาของหิมะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูความหนาของหิมะจ้ะ